ช่วงนี้โควิดระบาดนอกจากงานจะหายากแล้ว เงินก็หายากด้วยนะครับ แต่มีสาวแสบคนหนึ่งครับไปตุ๋นเพื่อนร่วมงานกว่า ห้าสิบ คน หลอกเอาเงินว่าจะเอาไปลงทุนสุดท้ายสูญเงินไปเกือบ สิบ ล้านบาทครับ นางสาวอรัญญาหรือว่ากุ๊กไก่อายุ สามสิบหก ปี ถูกตำรวจจับกุมได้ที่ร้านขายผลไม้ในอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาในข้อหาฉ้อโกงและกู้เงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ตำรวจบอกว่าสาวแสบรายนี้นะครับยืมเงินเพื่อนร่วมงานไปกว่า ห้าสิบ คน ขอยืมตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงหลักแสนบาท อ้างว่าจะเอาไปลงทุน แล้วจะคืนเงินพร้อมกับกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือนะครับ จากนั้นก็จะทำแบบนี้ครับไปขอยืมเงินเพื่อนๆอีกหลายหลายคน ก่อนที่จะชิ่งลาออกเลย แล้วก็ปิดช่องทางการติดต่อ หลังเกิดเรื่องผู้เสียหายไปแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองกระบี่นำมาสู่การจับกุมดังกล่าว สาวนักตุ๋นอ้างว่าโควิดระบาดทำธุรกิจแล้วไม่ได้กำไรก็เลยไม่มีเงินคืนเจ้าหนี้ครับ